ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีฮอร์โมนเพศชายน้อย สามารถเกิดจากอะไรได้บ้าง และจะทำให้เกิดความผิดปกติได้ยังไงบ้าง ใบ้ให้ค่ะว่าไม่ใช่แค่เรื่องสมรรถภาพทางเพศอย่างเดียวแน่นอน ฮอร์โมนเพศชายเนี่ยต้องมีปริมาณเท่าไหร่ถึงเรียกว่าปกติ อันนี้ค่ะต้องบอกว่าการตรวจนะคะ ถ้าเราจะรู้ว่าฮอร์โมนเพศชายมากหรือน้อย วิธีการตรวจคือตรวจจากการเจาะเลือดเอาไปตรวจ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญค่ะ คือเราต้องเจาะให้ถูกช่วงเวลา เพราะฮอร์โมนเพศชายเป็นสเตียรอยด์ฮอร์โมนประเภทหนึ่งนะคะ ที่ไม่ได้หลั่งออกมาตลอดเวลา เวลาฮอร์โมนเพศชายหลั่งออกมาเนี่ยเขาจะหลั่งเป็น wave จะมีช่วงที่บางช่วงค่ะฮอร์โมนจะหลั่งน้อย บางช่วงจะหลั่งมาก อย่างเช่นนะคะ ช่วงที่ฮอร์โมนเพศชายหลั่งออกมามาก ก็คือช่วงประมาณสักตีสี่ถึงตีห้านะคะ ช่วงนั้น แล้วก็หลังจากนั้นค่ะจะค่อยๆลดลง เพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่สำคัญเวลาที่เราจะไปตรวจ เราต้องรู้ค่ะว่าควรจะตรวจช่วงเวลาไหน แล้วก็เอาค่านั้นไปเทียบกับมาตรฐานของระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนณช่วงเวลานั้นๆนะคะ ถึงจะสามารถบอกได้ค่ะว่าคุณเนี่ยมีฮอร์โมนเพศชายต่ำหรือว่าสูงค่ะ แต่ว่าหนึ่งปัจจัยนะคะที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ก็คืออายุของเราค่ะ ฮอร์โมนเพศชายเนี่ยจะสูงสุดช่วงคุณผู้ชายเป็นวัยรุ่นนะคะ หลังจากนั้นค่ะก็จะเริ่มมีปริมาณที่ลดลงเรื่อยๆ เมื่ออายุเพิ่มมากขึ้น โดยที่เฉลี่ยค่ะฮอร์โมนเพศชายจะผลิตน้อยลงประมาณสัก 1% ทุกๆปี หลังจากที่คุณผู้ชายอายุประมาณสัก 30 หรือว่า 40 ปีขึ้นไป แล้วก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงในร่างกายที่แสดงออกถึงการที่มีฮอร์โมนเพศชายลดลงอย่างเห็นได้ชัด ช่วงอายุ 60 ปีขึ้นไปค่ะ หรือว่าช่วงวัยทองของคุณผู้ชายนั่นเอง และนอกจากอายุที่เป็นปัจจัยที่เราเปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้วนะคะ ยังมีสาเหตุอื่นอีกค่ะ ที่อาจจะทำให้ปริมาณของฮอร์โมนเพศชายลดลงได้ ไม่ว่าจะเป็นการได้รับบาดเจ็บบริเวณอัณฑะ การรักษาโรคมะเร็งค่ะ ที่อาจจะมีผลข้างเคียงต่อระบบสืบพันธุ์ด้วย อย่างเช่น การทำรังสีบำบัด หรือว่าการทำเคมีบำบัด การรับประทานของทอดของมันหรือว่าของหวานเยอะๆ หรือการปล่อยให้คุณมีน้ำหนักตัวที่มากเกินไป มีภาวะอ้วนลงพุงก็จะมีผลค่ะทำให้ฮอร์โมนเพศชายลดลง หรือว่าการเจ็บป่วยค่ะ เป็นโรคเรื้อรัง อย่างเช่นโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ก็มีผลทำให้ระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนลดลงได้เช่นเดียวกัน การดื่มแอลกอฮอล์ทุกวันทุกสัปดาห์คือการดื่มจัดๆนะคะ การสูบบุหรี่ หรือเรื่องนี้ค่ะ หลายคนก็อาจจะยังไม่ทราบ การที่ปล่อยให้ตัวคุณเผชิญกับภาวะความเครียดบ่อยๆ เครียดเป็นประจำ พักผ่อนไม่เพียงพอ จัดการความเครียดไม่ได้ เหล่านี้ค่ะมีผลทั้งหมดนะคะ หรือแม้กระทั่งการนอนน้อยค่ะ จะส่งผลทำให้ระดับของฮอร์โมนเพศชาย หรือว่าฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนลดลงเร็วกว่าปกติได้ค่ะ